ในอดีตเนี่ยเมืองเนี้ยเมืองซีอานเนี่ย
อ่า
เคยเป็นเมืองหลวงของประเทศนี้ประเทศจีน
เก่ามาก
และอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ อันนี้เนี่ยถึงขั้นแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เลย
คือติดหนึ่งในสิบว่างั้นเถอะ คือถ้ามาที่ซีอานแล้วเนี่ยถ้าไม่ไปเนี่ยไม่ได้ตามตามมานะครับ
อ่า
ตามมานะครับ
ซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือนครซีอาน แล้วเรายังขึ้นไปอีกนิดนึงตรงนครหยินชวนนะคะ แล้วก็ยังมีเมืองหลานโจวอยู่ที่มณฑลกานซูค่ะอ๋อแล้วอีกนิดนึง
ที่ ที่ ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนผมรู้ว่าซีอานอยู่ไหนว่ามันอยู่ที่นี่
ได้โอเค
สวัสดีครับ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 เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่เลครับสวัสดีครับผม อี พี ที่สามแล้วนะครับผมผ่านไปสอง อี พี แล้วกับเพื่อนคู่คริตธุรกิจโต Go to China with DITP พี่เลเห็นโอกาสของการมาทำธุรกิจของคนไทยที่สามารถที่จะเอาแบรนด์หรือว่าสินค้ามาที่เมืองจีนเป็นไงบ้าง
ผมว่าโอกาสเนี่ยยังมีอีกเยอะมากๆอ่า
มาก คือจริงเมืองจีนนี่คือเป็นสวรรค์ของพ่อค้าแม่ค้าเลยนะที่แบบอยากจะเอาของมาขายเจ้าของธุรกิจที่แบบมีแบรนด์มีสินค้า
ใช่ หลายคนน่ะคิดว่าจีนจะส่งออกไปอย่างเดียวแต่ว่าโอกาสเนี่ย
อืม
ที่เราจะเอาของของเราเนี่ย
อืม
จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ฮาร์ดพาวเวอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมาขายนี่เราก็ยังมีช่องทางให้เข้ามาเนี่ย
ใช่ แล้ว
เยอะแยะมากมายและยังมีหน่วยงานช่วยเหลืออีก
แล้วทุกคน และอย่างที่พี่เลบอกยังมีพี่เลี้ยงดีๆอย่าง DITP เนี่ยที่เขาจะคอยนำร่องนำทางให้เนี่ยสบายใจได้
เยี่ยมยอด
อืม
พี่คิดเนี่ยได้พูดถึงเรื่องนะโอกาสทางธุรกิจไปแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูเมืองเก่าเมืองโบราณในอดีตเนี่ยเมืองเนี้ยเมืองซีอานเนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของประเทศนี้ประเทศจีนเอาง่ายๆนะถ้าอยากรู้จักก่อนคือในในโซนเมืองใหม่กับเมืองเก่าเนี่ยมันมันมันแทบจะหลอมรวมเป็นเป็นอันเดียวแล้ว
อือฮึ อ่า เก่ามาก อืม
อ่ะถ้าจุดง่ายๆก่อนที่อยากจะพาไปวันนี้นะก็หนีไม่พ้นนี่อันแรกอันนี้เนี่ยคือ Bell Tower หอระฆัง
อ่า
ถัดไปข้างหลังมองเห็นอยู่เหมือนกัน
นู่นนู่น
อันนั้นคือ Drum Tower แปลภาษาไทยสิ
หอกลอง
หอกลองนั่นเอง
หอระฆังและหอกลอง
และอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้อันนี้เนี่ยถึงขั้นแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เลย
คือติดหนึ่งในสิบว่างั้นเถอะคือถ้ามาที่ซีอานแล้วเนี่ยถ้าไม่ไปเนี่ยไม่ได้
อ่า มันคือ
ขอใช้เป็นภาษาอังกฤษก่อน
อ่าฮะ
Terracotta Warrior Museum แปลเป็นภาษาไทยสิ
สุสานนักรบดินเผา
อ่ะเดาว่าหลายๆคนเคยเห็นภาพมาแล้วแหละ
เฮ้ย อ่าที่เขาเพิ่งขุดเจอเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เราสามารถ cover ได้หมด
cover หมดได้ภายในวันเดียว
ไปเลยสิ ไปสิครับพี่
ไป
ไปทางไหนล่ะพี่ก็นำผมสิ
ไป ให้ให้ผมนามะชัวร์ชัวร์นะ
อ่ะถูกต้องสิ ชัวร์สิ
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ถามผม
อ่า อ้าวไป
ไปข้ามทางนี้เลย
ยังยังเดี๋ยว
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ไม่ได้เดี๋ยว
จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่จะบอกว่า คือถ้าย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีเนี่ยที่นี่เนี่ยสำคัญมากๆ
อ่า อ่าฮะ
แค่เห็นก็รู้อยู่แล้ว อันนี้คืออะไร
อ้าวมันคือระฆังครับพี่
ใช่ใช่
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
Bell
ไม่ใช่ bell อย่างเดียว เขาเรียกว่า Bell Tower
Bell Tower หรือหอระฆัง
ตั้งอยู่ใน จุดที่สูงและจุดที่สมมาตรกับเมืองเก่ามากๆ
อ่าฮะ ที่ย้อนกลับไปนี่เขาบอกว่าประมาณ
เอ้ย ถ้าของ original จริง ๆ นะย้อนไปเป็นพันพันปีอ่ะพันสองพันสามร้อยปีอะไรเข้า
อ่า อ่า พันสามร้อยปี
คร่าวๆ แต่ตัวเนี้ยไอ้ replica ที่สร้างจำลองขึ้นมาเนี่ย
อืม อ่าฮะ
อันนี้ก็แต่แต่อยู่ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี
เฮ้ย โอ้โห
อ๋อ
วิจิตรนะเนี่ย
ทางนู้นมีอะไรอีกนะที่ที่พี่จะพาผมไปเนี่ย
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Drum Tower
Drum Tower หรือหอกลอง
หอกลองเนี่ยมองจากเนี่ยเห็นเลย
อ่า
กลองไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ่าฮะอันนี้บอกเวลาเช้า
เขาว่ากันว่าบอกเวลาเช้าแล้วอันนั้นบอกเวลาเย็น
อันนู้น เออ
อ่า
หรืออาจจะเป็นพวกประเพณีเทศกาลต่างๆอะไรอย่างงี้ไหมเป็นการตีกลองแบบว่า
ก็ รู้ ถ้าไม่ผิดไม่พลาดคือถ้าถ้ามีมีมีช่วงวันสำคัญสำคัญอ่ะเขาก็ยังมีการโชว์ตีกลองแบบ
อ่า มีการแสดงอยู่
แบบโบราณ
อ่า
แล้วแบบว่าคือจุดเนี้ยเนี่ยมันเคยเป็นเมืองเก่า มันผสมกับเมืองใหม่ที่ล้อมรอบไปหมดแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็สามารถเชื่อมโยงแบบ แบบของโบราณกับโลกโบราณกับโลกปัจจุบันได้อะเออ
ลงตัว อ่าของ เออโลกใหม่ เออ ไปไปดูกันดีกว่า
มันเจ๋งตรงเนี้ยเออ เราก็มากันอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับในแง่ประวัติศาสตร์นะครับ
อืม อือฮึ
ย้อนกลับไป ตั้งแต่สมัยซีอานยังเป็นเมือง
มาไล่ๆกันมั้ง
มาไล่ๆกันอยู่แล้ว ก่อนที่เมืองจะรุ่งเรืองสุดๆได้ซ้ำไป เพราะว่าสองสิ่งนี้มีความคล้ายกันอยู่
อ่าฮะ แล้วที่สำคัญคือพอตัดภาพมาตรงนี้เนี่ยคือคนเยอะมาก
เออ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย มันจะเป็นตรอกแล้วขายของที่ระลึกนะครับ
อือฮึ
ของขึ้นชื่อเยอะแยะมากมาย คนก็นิยมมาเดินกันเพราะมันเป็นถนนคนเดิน
อืม
มันก็ได้สองอย่าง
มีของฝาก
อ่า มีของฝากแล้วก็มีอ่าโบราณสถาน เออที่มีความสำคัญแล้วต้องเช็คอินอย่างมาก
อ่า แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปบนนั้น
เราต้องขึ้นไปกันเลยไหม
ไป ไปครับ หอกลองทาวเวอร์เนี่ยนะครับผมสร้างในยุคที่ สิบสาม นะครับของฮงวู นะฮะเมื่อปี
หนึ่งสามแปดศูนย์เอ
หนึ่งสามแปดศูนย์
ดี
ช่วงมิง Dynasty
ตีไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีอ่ะ เออ ตามตามมานะครับตามมานะครับ อย่าหลงกันนะครับตามตรงมา เป็นไงแค่ทางเข้า
เออมันมีความขลังอ่ะคือเข้ามาแล้วแบบ รู้สึกได้เลยว่าแบบว่าเรากำลังไปดูอะไรที่มันแบบ
เฮ้ย
สุดยอดจริงๆฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
เออ
คือมองจากข้างนอกไอ้ตัวอาคารอ่ะคือมันดูเล็กนะ
ดูเล็ก
แต่เข้าไปข้างในอ่ะ
ใหญ่มากยาวมาก
โอ้โห อย่างกับราชมังคลา อย่างเบ้ง
ใช่
คืออย่างที่บอกพี่คิดไปเมื่อกี้
อืม
นะครับคือทางเข้าอาคารแรกอ่ะคือมันดูไม่ไม่ใหญ่จากข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ยใหญ่โตโมโหลานมากเอาคร่าวๆนะถ้าเป็นตารางเมตรเนี่ยเกือบหนึ่งหมื่นห้าพันตารางเมตรแล้ว
ลึกมาก โอ้โห นี่เฉพาะหลุมแรก
แค่หลุมแรกแค่หลุมนี้ครับ
สุดยอด
ใหญ่ขนาดไหนอ่ะ เป็นไงพี่คิดแค่หลุมแรก
คือมหัศจรรย์คือมันมัน คือเอาง่ายๆคือเข้าไปแล้วแบบว่าเห็นมันเห็นถึง energy ของความอลังอ่ะ คือต่อให้คนเยอะอ่ะแต่ว่าด้วยความมนต์ขลังของของของสุสานอ่ะ
อืม
มันมันมันเห็นได้มันมันนึกถึงมันย้อนกลับไปเลยว่าในสมัยก่อน คือศิลปะที่ละเอียดอ่อนที่เขาปั้นขึ้นมาแล้วอย่างแต่ละหน้าของตัวทหารที่มีความแตกต่าง
อันเนี้ยน่าทึ่งไม่ใช่หน้าอย่างเดียวนะ
เออ
สรีระเครื่องแต่งกายต่างๆนานา
เขาเรียกว่ายศตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ถูกต้อง
อ่าฮะหลุมสองเราจะเห็นอะไรบ้างพี่
อันนี้เนี่ยมีไฮไลท์อยู่แต่บอกไม่ได้ถ้าบอกไปตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคนดูไม่ดูต่อสิ
อ่าฮะ เออมันก็จะไม่เป็นไฮไลท์เออถูกต้อง
เออใช่ไหม
ใช่ วันนี้คุณพาผมไปตั้งแต่หอระฆังหอกลองกำแพงเมืองมาที่สุสานทหารดินเผา
อ่าฮะ ครั้งนี้บอกตรงว่าอาจจะรีบนิดนึงนะครับแล้วก็คนก็เยอะนะครับเราก็บางบางส่วนที่เราอยากเห็นว่า
อืม อืม แต่ผมว่าเยอะอย่างนี้ทุกวัน
อ่ะใช่เขาบอกแล้วว่าว่าอย่างน้อยมีสามหมื่นเต็มที่เจ็ดหมื่นคนแต่ได้เห็นความอลังการขนาดนี้ผม
เจ็ดหมื่นคน อืม
happy มากเพราะว่าเรื่องแบบว่าโบราณวัตถุเนี่ยผมชอบมากๆแล้วยิ่งติดอันดับโลกยูเนสโกสิ่งมหัศจรรย์
ใช่ อืม อืม อืม
อันดับที่แปดเนี่ย
ใช่
ฝันไม่จริงแต่ว่า คุณกลับเข้าเมืองไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เรา อี พี เนี้ยเรายังไม่จบเป็น อี พี สุดท้ายที่ซีอานแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคุยกันถึงเรื่องโอกาสในเรื่องของธุรกิจใช่ไหมที่จะสามารถมาเปิดตลาดด้วย
อืม
Product ของเราคนไทยที่เมืองจีนได้
อืม
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าเมืองไปดู Product กันสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของ Product ที่เกิดขึ้นในซีอานหรือในประเทศจีนมีอะไรบ้าง
กลับเข้าเมืองอีก
กลับเข้าเมืองสิแต่เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนได้ไหมหิว
ได้ไป
ไป ตอนนี้เนี่ยเรากลับเข้ามาในเมืองแล้ว
คุณจะพาผมไปไหน
ผมจะพาคุณไปดู Product หรือว่าสินค้าไทยที่เข้ามาขายแบบจริงจังอยู่ที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นเชลฟ์เลยกันดีกว่า
ไม่ใช่เป็นแบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตพิเศษพิเศษสำหรับแบบว่าอาหารเอเชียอะไรเงี้ย
อ่ะไม่ใช่แบบว่า อ่ะไม่เลย อันนี้คือบอกว่าอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบ mass ของเขาและกระจายไปทั่วประเทศเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปไปดูกัน
ไม่เชื่อ ต้องไปเห็นกับตา
นี่แล้วผมจะพาคุณไปนี่ไม่ต้องไปดุมๆหาเองเพราะว่าผมนัดผู้ใหญ่ไว้ให้
อ่า
อ้าวสวัสดีพี่โอ
อ้าวคุณเลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ้าว
โอครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะคุณชาคริตสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับโทษทีให้รอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ขอแนะนำท่านผู้ชมก่อนนะครับผมอยากเป็นทางการนี่คือพี่โอนะครับท่านทูตพาณิชย์นะครับประจำจังหวัดเฉินตูแต่เฉินตูนี่จริงๆแล้วดูภูมิภาคกี่จังหวัดอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ ก็สคตเฉิงตูนะคะ อยู่ในมณฑลเสฉวน เราก็จะดูที่เสฉวนนะคะ ที่เฉิงตูเมืองเอกนะคะ แล้วก็จะดูที่เอ่อเมืองนครฉงชิ่งค่ะ
อือฮึ
แล้วเราก็จะขึ้นมาทางเหนือก็คือมณฑลสานซี ซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือนครซีอาน แล้วเรายังขึ้นไปอีกนิดนึงตรงนครหยินชวนนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ยังมีเมืองหลานโจวอยู่ที่มณฑลกานซูค่ะ อ๋อแล้วอีกนิดนึง
ที่ ที่ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนผมรู้ว่าซีอานอยู่ไหนว่ามันอยู่ที่นี่
ได้โอเค
ก็คือเหมือนแบบ upper upper north east อะไรประมาณนี้ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะเราอยู่
มันอยู่ตรงกลางอยู่เหมือนกันนะข้างกลาง
อะไรเส้นกลางอ่าใช่ไหม
เราดูภาคตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปจนถึงตะวันตกตอนเหนือ
เออ อ่า
เรายังมีอีกนิดนึงค่ะมีมองโกเลียในค่ะ
อ๋อเป็น west เนาะ
Inner
มองโกเลีย
อ่า
มองโกเลียใน
ในด้วย
Inner Mongolia ด้วยอ่า
ด้วย ใช่ค่ะใช่ อันนี้เป็นพื้นที่ที่สคตเฉิงตูรับผิดชอบดูแลในการโปรโมทสินค้าไทย
ว้าว อืม อ่า ไขข้อข้องใจแล้วแบบว่าผมผมโม้มาเยอะแล้วให้กับท่านผู้ชมนะที่กำลังดูอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่เหมือนแบบประตูเปิดต้อนรับสินค้า
ค่ะ
ไทยเข้าสู่จีนโดยมีพี่เลี้ยงอย่าง
อืม
DITP จะมาคอยดูแลอันนี้เนี่ยเรื่องจริงใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าเรามาแบบว่าเหมือนพูดไปเปรยไว้ก่อนเผื่ออนาคตอันใกล้ไม่ใช่เกิดขึ้นแล้ว
อ่าไม่เลยค่ะใช่ค่ะ เกิดขึ้นแล้วอย่างเมื่อวานนี้ เรามีงานมวยไทยโรดโชว์ที่ซีอานอันนี้ก็โปรโมทให้คนไทยรู้จักกับ
อือฮึ อ่า
ครับ
เอ่อสินค้าไทยมวยไทยนะคะ เพื่อโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ของเรา เมื่อวานคุณชาคริตกับคุณเลก็ไปก็จะเห็นว่าเรามีทั้งอาหาร
ครับ ครับ
มีทั้งผลไม้ มีเครื่องดื่ม แล้วมีคุณบัวขาว ซึ่งเป็นนักมวยระดับ
ใช่ อ่า
อ่าฮะ
ตำนานนะคะ มาที่นี่ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตว่าซีอานเรามีสินค้าอะไรบ้างที่
ที่ซุปเปอร์อะไรฮะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่เลยค่ะหยงฮวยซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีขนาดใหญ่อยู่ในประเทศจีนนะคะ
อ้าววันนี้พี่โอมาแล้วเนี่ยก็ต้องรบกวนนะครับผมให้พี่โอเป็นพี่เลี้ยงอย่างที่ผมก็
ได้เลยค่ะ
โม้กับท่านผู้ชมไปเยอะเลยว่าเดี๋ยวนี้ถ้าจะมาจีนนะครับถ้าอยากจะมาทำตลาดเนี่ยคุณไม่ต้องดิ้นด้วยตัวคุณเองอีกต่อไปมีพี่เลี้ยงดีๆอย่าง DITP
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องรบกวนพี่โอนำทางด้วยนะครับผม
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
คือเขาโมโมโมมาสามตอนแล้วครับ
เออ
โมโมชมหมด
โม โมมา
คือขอเห็นหน่อยเถอะขอเห็นหน่อยขอเห็นหน่อย
อ่ะ กลับไปทางไหนครับ
ค่ะ
ขอจับต้องหน่อย
นี่นะฮะ
ถึงแล้วค่ะหยงฮวยซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
โอ้โห
ใหญ่มาก
คะ
อย่างเบ้งอะครับ
อ่าใช่ค่ะ เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ เทียบเท่าประมาณโลตัสบ้านเรา ถ้าดูง่าย
อ่าฮะ
เท่าที่ผมได้ยินมาไม่รู้ว่าถูกผิดแค่ไหนคือว่ามณฑลเนี้ย
ครับผม
ๆ ค่ะ
ที่ที่ซีอานเป็น capital อยู่เนี่ยคือมีถึง สามสิบล้านคนใช่ไหมมณฑลนี้ใช่
ใช่ค่ะอยู่ที่ใช่ค่ะสามสิบกว่าล้านคน
แต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราที่เราอยู่เนี่ยมีอยู่ประมาณยี่สิบสาม
อ่ายี่สิบยี่สิบห้าสาขา
ยี่ ยี่สิบ คือเอายังไงก็
แสดงว่าแสดงว่าด้วย
ใช่
ยังเปิดเพิ่มได้
ประชากรกับกับปริมาณของ Product ที่เข้ามาเนี่ยยังไงก็ไม่พอนะว่าความขายดี
ถูกค่ะใช่ค่ะ ใช่
นี่ station แรกเลย
อ่ะอันนี้มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เฮ้ยทุเรียน
อันนี้ของพี่เปล่าเนี่ย
อ่
ฮะ
ของพี่ของพี่
า
ปีปีปีนี้ไม่ได้ส่งอาจจะมีหลุดๆจากสวนที่เขามาตัดไปบ้าง
คิดเปล่า
จะเห็นป้ายเขาจะเขียนว่าหมอนทองแล้วก็
ครับผม
ไม่แล้วไปเคาะเคาะเคาะไงเคาะเคาะเอา
นำเข้าจากเมืองไทย
ฮะ
เอาหัวเอาหัวหมูอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีไม่เคาะนะอันนี้ก็คือทุเรียนพันธุ์หมอนทองซึ่งแน่นอนก็คือเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่ส่งออกเยอะที่สุด
เออ ใช่ค่ะ
มาที่เมืองจีน
ใช่ค่ะ
ก็คือทุเรียนแล้วเดี๋ยวนี้แบบว่าได้ตลอดทั้งปีด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ส่งออกได้มาตลอดทั้งปี แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทุเรียนเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ทุเรียนก็เข้ามาค่อนข้างเยอะมาก จริง ๆ ทุเรียนของไทยนี่ส่งออกมาที่จีนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
อืม ครับผม
อืม
ใช่ค่ะ ชาวจีนนิยมมาก
มีตัวเลขไหมครับมีตัวเลขที่พอบอกได้ไหมครับว่าทุเรียนที่แบบว่าที่
ได้เลย ตัวเลขปีนี้ใช่ไหมคะ
ที่พี่ชาวชาวจีน
ปีนี้เราตั้งใจว่านะคะเป็นเป็น
ซื้อมา
เค พี ไอ ของเราเลยว่าการส่งออกทุเรียนน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนตัน จริงๆ เราตั้งใจจะทำให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านตัน
หนึ่งล้านตัน
สู้สู้ครับหนึ่งล้านตัน
สู้ๆค่ะ อุ้ยมีมะพร้าวด้วยค่ะ
อ่านี่มะพร้าว
อ่า
พืชมหัศจรรย์
ถูกต้องนี่
ผมชอบมะพร้าวมาก
<laughs> โอ้ใช่
อันนี้ก็คือมามาจากไทยเลย
ใช่ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มาจากที่ประเทศไทยเลยค่ะ
ก็คือบางทีเราเห็นเป็นแบรนด์จีนอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าคือ
ค่ะ โทษนะคะ
โรงงานผลิตหรือว่าเก็บเกี่ยวนี่ก็คือมาจากสวนที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้แบรนด์นี้เป็น
ฮะ
Good Farmer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวมาจากที่ประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับแล้วอย่างอย่าง
ค่ะ
อ่า
แบบนี้คืออะไรฮะ
แบบ
อันนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้อ่ะอันนี้มีกิมมิกหน่อยป่ะคือ
อันนี้ก็จะแบบว่าเคาะนะคะ อันนี้เราอาจจะต้องไปเฉาะทาน
อ่า
แต่อันนี้กดลงไป แล้วก็มันก็จะเอาหลอดเสียบเข้าไปแล้วก็
อ่า เราเสียบได้อ่า
ดื่มน้ำได้เลย
ดื่มได้เลยค่ะ
ก็ก็ก็น่ารักน่ารัก
สะดวกมาก
อันนี้ก็เป็น
ดี
innovation ที่แบบว่าเป็นเพื่อให้ง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภคแล้วราคาก็เพิ่มมูลค่าได้อีกนะ
ใช่ value added ค่ะ
ถูกต้อง
จะสังเกตว่าเพิ่มขึ้นนะคะ
อ่ะ
อันนี้ก็เก้าจุดเก้า
เก้าหยวน
เก้าจุดเก้า หยวน อันนี้เป็นสิบ
เก้าจุดเก้าหยวน
จุดเก้า หยวน เพิ่ม
ขึ้นขึ้น
ขึ้นมาอีก
ขึ้นหนึ่งหยวน
ไปอีกขึ้นไปอีกสี่บาทกว่ากับห้า
ขึ้นมาอีก
ใช่เกือบห้า
บาท
อ่า
บาทนะคะ
จริง
เนาะ
อันนี้อันอัน
นี่เป็น
อือฮึ
อันนี้มันมีโลโก้มันมี mark อันนึงอันนึงที่ผมเคยได้ยินมาคือ T Mark หรืออะไรเนี่ยมันย่อมาจากอะไรอะครับ
อืม T-Mark อ๋อค่ะ T-Mark ใช่ไหมคะ T-Mark ก็คือ Thailand Trust Mark ก็เป็นสินค้าที่ได้รับเครื่องหมายรับรองโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ
อ่า
ว่าเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน
อือฮึ
ผ่านการรับรองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขอนามัย เรื่องของแรงงาน เรื่องของการผลิตกระบวนการต่างๆ เพราะว่ากระบวนการในการไปตรวจเนี่ยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่จากมาจากแต่ละหน่วยงานนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์แต่ยังมีจากกระทรวงอุตสาหกรรม
อือฮึ
มีจากกรมแรงงานเพราะว่าจะดูเรื่องของแรงงานที่ใช้ในการผลิตด้วย
อ่า
ว่าเป็นแรงงานที่ถูกต้องตาม กฎหมายไหมผ่านทุกมาตรฐานทุกการรับรอง พร้อมที่จะลุยตลาดต่างประเทศยุโรปอเมริกาได้หมดเลยถ้าได้
อืม
แสดงว่า
T-Mark แล้ว
สินค้า Modern Trade เนี่ย ถ้าเกิดได้มาตรฐานเนี่ยสังเกตง่ายๆเลย
ค่ะ ใช่
ทีมาร์ค
ถ้ามี T-Mark ปุ๊บนี่คือไม่ต้องห่วง
ใช่ค่ะใช่
เขาเรียกว่าแบบว่า select มาอย่างดีแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เราจะมีตัวอย่างให้เห็นไหมครับ
ครับ
T-Mark ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้
อ่า T-Mark ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ เดี๋ยวขอไปสำรวจกันนะคะ ว่ามีหรือเปล่าที่นี่
อ๋อใหญ่ใหญ่พอสมควรเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกัน
ฤดูการผลผลิตทุเรียนอันนี้ก็แบบทาง DITP ก็จะต้องหาทางช่วยผู้ประกอบการ เรามีการประชุมกันต่อเนื่องยาวนานมาก
อืม
แล้วก็ผู้ประกอบการเขาก็มาพบว่าอันนี้เป็น solution ที่ดีมาก ก็คืองั้นก็ถ้ามีพบสาร Basic Yellow ทู ที่เปลือกหรืออะไรเราก็แกะออกมา
เอาเนื้อเลยเป็นแบบเป็นเนื้อทุเรียนแบบ vacuum มาเลย
แกะออกมาเลยใช่ค่ะก็แกะเนื้อ ใช่ค่ะ ก็เป็น frozen นะคะแล้วก็เป็นมีเนื้ออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ในในในถังแช่เย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ ครับ อืม ครับ
มีเยอะมากเลยก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในการที่ชาวจีนจะมีโอกาสเลือก
ใช่
อืม
ทุเรียนไทยนะคะ
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้คือผมมีเพื่อนเหมือนกันที่แบบว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นรุ่นน้องทำโรงงานส่ง
อืม
อืม
ทุเรียนที่ specialize ในเรื่องของการแกะเนื้อแบบนี้พี่เล
ค่ะ
อืม
แล้วเขาทำน็อกแบบไนโตรเจน freeze คือเข้าไปปุ๊บแข็งเลย
อืม
อ่ะ
อืม
เก็บ
เก็บ
โอ้
ไว้ส
เก็บเก็บไว้ได้นาน
เก็บไว้สองปี
อืม
มีวันหนึ่งผมไปปุ๊บอยู่ดีเอาทุเรียนที่แบบว่าเหมือนทุเรียนสดเอามาวางไว้ให้ผมผมก็กิน โดยที่เราเองก็ไม่ไม่เอะไม่ติงอะไร เพราะว่าอร่อยเหมือนเดิม
อืมอืม
ถามว่าเฮ้ยเอามาจากไหนอันนี้มันนอกฤดู
อืม
อ๋อนี่อยู่ในตู้มาสองปีแล้ว
<laughs>
เฮ้ยน่าทำไว้นะเพราะเก็บก็เก็บ
คือนวัตกรรมตรงนี้คือช่วยช่วยได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยแล้วก็ทำให้เอ่อจากการที่เราส่งทุเรียนผลสดก็เป็นทุเรียน
ครับ ครับ อ่า ฮะ
frozen ก็สามารถที่จะมีระยะเวลาในการขายทุเรียนได้ตลอดทั้งปีมากขึ้นค่ะ
แสดงว่า DITP เนี่ยก็มีการคุยอย่างใกล้ชิดกับผู้ประกอบการตั้งแต่ฝั่งต้นน้ำ
ถูกต้องค่ะ
จากสวนปุ๊บมาสู่โรงงานแปรรูปสมมติเราอย่างพวกตกไซส์แบบว่าเบอร์ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แบบว่ามีมีมีตำหนิที่หนามที่ไม่สามารถส่งออกได้
อ่า
เราก็คือคุยกับเขาว่าทำไมไม่เอาเนื้อในล่ะ ออกมาแปรรูปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อาใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายๆอย่างนะคะที่เป็นผลไม้ที่ชาวจีนชอบแล้วนำมาแปรรูปอย่างเช่นทุเรียนนะคะเป็นเนื้อทุเรียน
ครับ อืม
freeze dry ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงแล้วราคาก็ดีมากด้วยทุเรียนทอดกรอบแต่ว่าส่วนใหญ่ที่นี่จะนิยมทุเรียน
ครับ
freeze dry
อืม
ก็คือถ้าตกขอบตกรุ่นเปลือกไม่ได้
ครับ อ๋อเป็นเหมือน snack แบบนั้นเลยครับ
อาใช่ค่ะทานเป็น snack
อ่า ตรงนี้เรามาโซนของ
โอ้ค่ะอันนี้เป็นข้าวค่ะก็จะมีข้าวจีนนะคะจะเห็นว่าจีนก็ปลูกข้าวได้ค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วตรงโซนนี้ค่ะโซนนี้จะเห็นสัญลักษณ์มีข้าวจากประเทศไทย
ข้าว ครับ อ่า นี่ มีภาษาไทยเนี่ย ไทยหอมมะลิไรซ์นะฮะ
ใช่ค่ะมี
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวไทยค่ะข้าวหอมมะลิมีจะมีแบรนด์สนามหลวงซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ได้รับ
อือฮึ
ครับ
ความนิยมค่อนข้างสูง
ตราสนามหลวงเนี่ย
นะฮะ
ใช่ค่ะตราสนามหลวงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำนิดนึง
ครับ โหนี่สวยนะ
อันนี้ข้าวนะคะอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิข้าว
อืม ครับ
อือฮึ
หอมมะลินะคะ
จาก
เชียงราย
ข้าวหอมมะลิเชียงรายเดี๋ยวอยากจะขออนุญาตแนะนำนิดนึงว่าวิธีการสังเกตข้าวหอมมะลิไทยนะคะ
เชียงราย ครับอ่า ครับ
ก็คือว่าจะต้องมีตรารวงข้าวนะคะ ของกรมการค้าต่างประเทศจะเป็นตรารวงข้าวสีทองอยู่ในวงกลมสีเขียว
อ่าการันตีว่าไม่หลอกแน่นอน
อันนี้ใช่ค่ะเป็นตราสัญลักษณ์ที่เป็นข้าวหอมมะลิแท้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ด้านหลังนะคะ
ครับ
ด้านหลังเราจะสามารถดูบาร์โค้ดได้ ถ้าบาร์โค้ดขึ้นต้นด้วย แปดแปดห้า อย่างนี้นะคะ ก็เป็นข้าวที่แพ็คมาจากเมืองไทยเลยค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิจากประเทศไทย แพ็คมาจากเมืองไทยเรียบร้อย
ไม่มีผสมแน่นอน
ไม่มีผสมแน่นอนมาทั้งแบบนี้เลยค่ะ
ผมอยากทราบนิดนึงโดยเฉพาะแบบว่าตลาดของแบบ
ใช่
คน
ค่ะ
รุ่นใหม่อะครับ
อือฮึ
อืม
พอ product มาจากเมืองไทยเนี่ยเขาเขาเขาให้คุณค่าเขาแบบว่าตีราคาเขาถือว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คนจีนนี่คือเขาก็บ้านพี่เมืองน้องกับประเทศไทย เขาชอบคนไทยมาก ชอบสินค้าไทย
อืม
ชอบผลิตภัณฑ์ไทย ไปเที่ยวเมืองไทย ของอะไรก็ตามที่เขาเห็นที่เมืองไทย เวลาที่มาวางขายอยู่ที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะว้าวมาก เขาก็จะชอบรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขาเคยทาน แล้วก็พอมาที่บ้านเขา เขาก็ชอบอ่าแนะนำต่อไป
อ่าเขาก็ยังเจออ่า มีลักษณะ coaching หรืออะไรไหมครับ
อ่าแน่นอนมีค่ะ ก็ถ้าหากว่าเรารับสมัครผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ อย่างเช่น Top Thai Brand ที่บอกไป
อืม
แล้วเราก็จะมีการประชุมแล้วก็ให้ความให้ให้ผู้ประกอบการรับทราบว่าเนี่ยสินค้าคุณแบบนี้ก่อนเข้าตลาดจีนสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเรื่องของฉลากเรื่องของการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า
อืม
trademark อันนี้ต้องเน้นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญก่อนเข้าตลาดจีน สินค้าคุณต้องจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ามาให้เรียบร้อย
ครับ
เพราะวันหนึ่งถ้าหากเข้ามาแล้วยังไม่ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า อาจจะมีคนเอาเครื่องหมายการค้าของคุณไปจดแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องเน้นย้ำกันเยอะๆเลย
ใช่เขามี ใช่ถ้าเดินเองอ่ะมันมีอย่างนี้ด้วยพี่เลสมมุติเราจดยี่ห้อเราแล้วเนี่ยเราจดชื่อแบรนด์เราแล้วจดโลโก้แล้วเนี่ยมันก็จดได้แค่เป็นชื่อแบรนด์กับโลโก้แต่คุณไม่สามารถยิง
อืม
ad โฆษณาหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคุณต้องแบบว่าจดซ้อนอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้
อือฮึ
ด้วยหลายอย่าง
นี่โทษนะครับ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยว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 ต้องไปแตะตัดตัด
มองไม่เห็น
เออ
แว่นละ
เออ
มองใครมองเห็นไหมครับไอ้คิด
เออฮะ
อุ๊ย ไม่เห็น
ไม่เห็น อันนี้ที่ใช่ทีมาร์กหรือเปล่าไม่รู้
ไหนดูซิ
นี่ครับ
อ่าใช
โอ้ว้าว
่
อ่าเราเจอทีมาร์กแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
นี่
เว้ย
ดีใจ mission สำเร็จแล้ว
อ่านี่
เจอทีมาร์ค
ครับผม
ซูมใกล้ๆเลยก็ได้
เออ
นี่
อ่
อ่า
สัญลักษณ์ทีมาพี่เลโชครับ
า อาโชว์ค่ะ Thailand Trust Mark นะคะ
อ่านี่ นี่นี่ อ่า
อ่า
Thailand Trust Mark อันนี้
อืม
ใช่ค่ะ
สร้างความน่าเชื่อถือให้ผู้บริโภค
ถูกต้องค่ะใช่เป็นเครื่อง
อือฮึ
ครับผม
มือทางการตลาดที่สำคัญสำหรับสินค้าไทย ถ้าหากว่าได้ตราสัญลักษณ์ T-Mark ก็ถือว่าผ่านการรับรองอย่างเข้มข้นจาก ดี ไอ ที พี แล้วก็กระทรวงพาณิชย์แล้ว อ่า ไม่ได้ได้กันง่ายๆนะคะ
อืม
ถ้าสนใจไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่กรมเปิดรับสมัครปีละสองรอบ ก็ยังไงติดตามได้ที่ ดี ไอ ที พี นะคะ หรือไม่ก็โทรไป
อือฮึ
หนึ่งหนึ่งหกเก้า
ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
ปิดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะจากกันสำหรับ อี พี นี้ครับพี่เล
อืม
ต้องรบกวนตัวจริงพี่โอครับบอกทางน้องๆพี่ๆที่กำลังดูอยู่หน่อยว่าถ้าสนใจอยากจะเปิดตลาดไม่ว่าจะเป็นที่จีนหรือยุโรปหรือที่ไหนก็ตาม
ค่ะ
เราอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ไหนดีครับ
ค่ะ ก็ติดต่อได้ที่ ดี ไอ ที พี นะคะ หนึ่งหนึ่งหกเก้า ค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีเว็บไซต์นะคะ ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปนะคะ เรามีข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะข่าวสาร Weekly News ความเคลื่อนไหวจากทั่วโลกทุกๆสัปดาห์นะคะ อัปเดตพฤติกรรมผู้บริโภค อัปเดตแนวโน้มทางการตลาด อัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะเจาะตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนในโลกใบนี้ ดี ไอ ที พี จะไปด้วยกันกับทุกท่านค่ะ
ไทยแลนด์ เย้
เย้
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือได้ว่ามาเซียนครั้งนี้นะ ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าอิ่มกับซีอานมากไม่ว่าจะเห็น opportunity ของเรื่องของตลาดการทำธุรกิจหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆนะครับของเมืองเก่าเมืองนี้แต่ยังไม่จบครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกนี่แค่ซีอานเราจะไปเปิดตลาดแบบว่าตลาดยักษ์ใหญ่เลยเพราะอันนั้นคือเมืองท่าเลย
ไปเมือง อืมสำคัญด้วย
กวางโจว
สำคัญมากๆ อืม
กวางโจวนี่คือนี่คือแบบเป็น big game เลยของการทำธุรกิจการค้าโดยเฉพาะระหว่างประเทศเราจะได้ไปดูกันว่าสนามใหญ่ของการทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของที่กวางโจวเนี่ยเป็นยังไงแล้วเจอกันครับในเพื่อนคู่คิดธุรกิจโต Go to China with ดี ไอ ที พี วันนี้หมดเวลาเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ